มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มอบแถบหมวก และเข็มสัญลักษณ์แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต พร้อมมอบหมวกและดวงประทีปแก่นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สอง และประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ เก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล
ร่วม
อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบแถบหมวก
นำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะ
และเข็มสัญลักษณ์แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ของวิชาศึกษา ที่ที่ของผู้รับบริการ
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่
นางสาวธนพรพาลพล
เก้า พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตดังกล่าวด้วย
นางสาวพันนิพาคุณาวุฒิ นางสาวสุภมาศน้อยหง
นอกจากนี้ อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
นางสาวณัฐนิชาธนาน้อย
มอบหมวกตราสัญลักษณ์ และดวงประทีปแก่นักศึกษา
คนบุญ
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สองรุ่นที่
นางสาวสุนันทามีบุญ
สิบห้า คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ณัฐสุดายะมงคล
เพื่อขอให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญ
นางสาวขวัญฤทัยเสาสุด
คุณธรรมจริยธรรมของวิชาชีพพยาบาล และเสริมสร้างทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความรับผิดชอบ สร้างจิตสำนึก และส่งเสริมให้นักศึกษารักและเคารพในวิชาชีพพยาบาล อีกทั้งยังสะท้อนถึงเครื่องหมายเตือนใจ ว่าเป็นก้าวแรกของนักศึกษาสู่วิชาชีพพยาบาลต่อไป พร้อมกันนี้ได้มอบเงินสนับสนุนเป็นทุนการศึกษา พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์และผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ
ของสุภาพสตรี คริสต์ศักราช
ร่วมสมทบทุนการศึกษา รวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ณ อาคารแบงคอกธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เท่าชรา
เห็นมากที่สุด
อยากบอกแม
ใช่ไหม่คะอาจารย์อ้อ
ว่าเหนื่อยเหลือเกิน ตักแม่เหมือนเดิมอย่างที่เค
ใช่ค่ะ อาจารย์เป็นพิธีกรกันหลายปี
ย ทำเรื่อยมา
พอถึงช่วงนี้ทีไรอาจารย์ก็จะร้องไห้ทุกทีเหมือนกัน
ช้า ลูกจะกลับไปหา แม่ ได้แต่โทรศัพท์กลับไปส่งข่าว ว่าตอนนี้
เรียนหนังสือประสบความสำเร็จแล้วมันมีแรงฮึบเนาะภาษาเราเรียกว่ามีแรงฮึบ
อยากบอกแม่ดังๆว่าลูกนั้น
ให้ทุกคนอดทนนะคะ เพื่อที่จะมีวันนี้ให้ได้ค่ะ
คิดถึงแม่ อยากไปหา
ค่ะ เทคนิคสำหรับ
อยากกอดอยากหอมแม่นานนา
ลูกๆที่จบทุกคนก็คือ เงินเดือนเดือนแรก
นอยากจะหมุน
เงินเดือนเดือนแรกอาจารย์อ้อ
ใช่
ตัก
ควร
ค่ะ
แม่เหมือนเดิมอย่างที่เค
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ นะคะ
เห็น
แล้
ย
ด้วย
วจะได้เป็นหัวหน้าแผนกเร็ว
ทำเรื่อยมาในไม่ช้า ลูกจะกลับไปหา
น้ำพักน้ำแรงของคุณพ่อคุณแม่เห็นผลแล้วนะคะออกดอกออกผลแล้วค่ะ
แม่ อยากบอกแม่ ดังๆ